สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่ 440 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ รายการละ 300 บาททุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกเลยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ มี รอยใช้มานะครับ ใช้มานะครับ สมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปสมเด็จหมายเลขสองครับ ก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ เป็นสมเด็จ พร้อมเลี่ยมนะครับ เนื้อหาแกร่งๆนะครับนี่ครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ ลงรักปิดทองมานะครับ ลงรักปิดทองมานะครับ ทองเก่าๆแห้งๆซีดๆนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ นี่มันหินศิลาแลงเลยนะครับ มีกรวด เยอะนะครับเนี่ย พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ กรวดเยอะนะครับ คมชัดนะครับ ลึกนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นอินโหลโบราณนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีผงอุดนะครับ เป็นอินนะครับ เป็นเครื่องรางทางเหนือครับ เครื่องรางทางเมตตานะครับ ผงสีดำๆนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับ แกะออกจากกรอบนะครับ สมเด็จกำแพงแก้วนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ปี10 กว่านะครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ แกะออกมาจากกรอบนะครับ หมายเลข7นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวง พ่ออุปชาช่วงนะครับ วัด บางแพรกใต้นะครับนี่ครับ หลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้นะครับ เหรียญหลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้นะครับ2488นะครับ คมนะครับ ไปหมายเลข8นะครับ เป็นเหรียญเจ้าคุณนอเลี่ยมเก่านะครับ เป็นเหรียญหลังเต่านะครับ หลังยัน หลังเต่านะครับ เจ้าคุณนอนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นพระกุเนื้อชิ้นนะครับ เก่านะครับ ชิ้นระเบิดนะครับ ชิ้นตะกั่วนะครับระเบิดนะครับ เป็นชิ้นเก่านะครับ หมายเลข10นะครับ เป็น พระกุเหมือนกันนะครับ เป็นพระเนื้อชิ้นนะครับ ลงรักปิดทองไว้นะครับ เป็นพิมพ์พระนอนนะครับ11นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ พิมพ์คอตึงนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะพิมพ์คอตึงเนื้ออันปากก้านะครับ ก้นมีจานะครับสวยๆนะครับ อันปากก้าเก่าๆนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข12นะครับ เป็น หลวงพ่อโมนะครับ เป็นหลวงพ่อโมวัดจันทารามนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโมนะครับ อุดผงนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อโมอุดผงนะครับ 300 บาทเหมือนกันนะครับหมายเลข13นะครับเป็น พระเปิมครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เก่านะครับ ตาชัดเจนนะครับ ใบโพนะครับ คมๆชัดๆนะครับ พระเปิมนะครับ สภาพสวยนะครับ คมชัดลึกนะครับหน้าตาติดชัดเจนนะครับ หมายเลข14นะครับเป็น หลวงพ่อเอียนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอียนะครับ วัดบ้านด่านนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเอียนะครับ วัดบ้านด่านนะครับนะครับสภาพผิวหิ้งเลยนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับสภาพสวยนะครับปี18นะครับ ปี18นะครับทันพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับปี18นะครับดูครับ ดูกระหนกนะครับคมชัดสวยนะครับหน้าตาคมชัดลึกเลยนะครับ ต่อไปมี16นะครับเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังไว้นะครับ300 บาทนะครับ พระปิดตามีเลี่ยม ใส่วัดสะพานสูงนะครับหมายเลข17นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับต่อโค้ดนะครับ หลังเป็นหนุมานนะครับวัดบ้านจานนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับหลังหนุมานนะครับต่อโค้ดนะครับผิว สวยๆเดิมๆเลยนะครับ หมายเลข18นะครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับ พิมพ์ขี่นกนะครับชัดเจนนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นพระร่วงนะครับนี่ครับเป็นพระร่วงเก่านะครับ ไขวัวขึ้นเต็มเลยนะครับ ไขวัวจับตาม พื้นผิวนะครับดูครับ เก่านะครับองค์นี้นะครับไขวัวขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ หมายเลข20นะครับเป็น หลวงพ่อเนื่องรูปถ่ายหลวงพ่อเนื่องนะครับ วัดจุฬามณีนะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อใหญ่นะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเนื่องนะครับหลังหลวงพ่อใหญ่นะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข21นะครับเป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับปี14นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ แล้วก็ทาบอลนะครับ เนื้อผงนะครับ สวยนะครับนี่ครับ อันนี้22ครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ สมเด็จหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับนี่ครับ ด้านหน้าเป็นยันแบบนี้นะครับ อันนี้23ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับ สุราษฎร์นะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกล่อมนะครับ เป็นหล่อแบบโบราณนะครับ หลวงพ่อกล่อมนะครับสุราษฎร์นะครับ อันนี้24นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับนี่ครับ มีโรยแร่นะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านโรยแร่นะครับ อันนี้25นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สภาพยังสวยนะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ26นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณเนื้อผงหลังยันนะครับ กุดหนึ่งดอกนะครับเป็นพระปิตาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หลังเป็นยันดวงนะครับ27นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทอกนะครับ2499นะครับวัดหนอง ซิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อทอกวัดหนองซิมนะครับ2499นะครับเหรียญเก่านะครับพศลึกนะครับ คมๆลึกๆนะครับหลวงพ่อทอกนะครับ300 บาทนะครับอัน28เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี13นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงปี13เนื้ออัลปาก้านะครับ สภาพสวยนะครับ อันนี้29นะครับเป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมใช้มานะครับ ดูพลาสติกนะครับเก่าๆนะครับ เลี่ยมใช้มาครับเป็นรูปพระเจ้า5พระองค์นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เก่าเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ30เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับนะครับ เก่าๆนะครับ เนื้อทองผสมนะครับออกแก่ทองเลยนะครับ สีออกเหลืองๆเลยนะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ รายการที่30นะครับ300 บาททุกรายการนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ